เนี่ยแถวเนี้ยเป็นป่าเสื่อมโทรมเนาะ ป่าเสื่อมโทรม ชาวบ้านเขาก็ มาจับจองเป็นที่เป็นทางเป็นของตัวเองเนาะ แล้วรัฐบาลเขามาจัดสรรให้แล้วล่ะนะครับ ก็แล้วแต่ใครได้เนาะ เขาก็จะออกโฉนดให้แล้ว เป็นป่าเสื่อมโทรมครับ ชาวบ้านก็มาปลูกมัน ปลูกยูคา บางที่ก็ยังรกอยู่ ก็โอเค นะครับ ก็ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้แบบไม่มีอะไรนะครับ ก็ให้ ชาวบ้านเขา ได้มีที่ทำกินเนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรดีๆเหมือนกัน นะครับ ป่าเสื่อมโทรมครับ ป่าเสื่อมโทรม ต้นไม้ ก็ยังเยอะอยู่ ต้นไม้ยังเยอะอยู่ นะ มีไม้อนุรักษ์มั่งไม่มีมั่งเนาะ ต้นพะยูงต้น ประดู่ หลายๆอย่าง ก็ยังพอมีสัตว์ ป่ากระรอกกระแตอยู่ครับ พวกอีเห็นพวกอะไรเนี่ยเนาะ พวกนก กาก็ได้มีที่อาศัยมีป่ามีอะไรอยู่ กระรอกกระแต เป็นแหล่งหากินของชาวบ้านเหมือนกันนะบางทีก็มีพวกเห็ดพวกอะไรเกิดเหมือนกัน เนาะ นกธรรมชาติก็ยังมี เยอะแยะ นะครับ ป่าเสื่อมโทรมเนาะ ธรรมชาติบ้านทุ่งนะครับธรรมชาติบ้านทุ่งหน้าแล้งก็จะเป็นงี้แหละ ต้นไม้ก็ ผลิใบ เดี๋ยวก็มีไข่มดแดง รังมดแดงก็เยอะแยะอยู่เดี๋ยวก็มีการ หากินอาหารชั้นสูงอยู่เนาะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชม